สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องโหน่ง คนอำนาจครับ ทางที่สองแล้วครับมื้อนี้ทางปลามื้อนี้ เอามิ่มกัน เอาหยากบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มา โอ้ย เอาอย่างนี้จักหน่อยครับ บ่ได้สิทางปลาสิปลูกกัน ปลูกบักเตียง ปลูกข้าวโพด ปลาบ่ใหญ่ดอกครับปลาอยู่นาน ปิดหนาก่อนว่ากันใส่หนาไปเลยคนละดอก เดี๋ยวเคลียร์เพิ่นออกก่อน ขอเพิ่นขอเพิ่น ขอเพิ่นเด้อหั่งนี่ขอเลยเด้อ ออกไปเฮ็ดหั่งใหม่ตัวเนาะ โอ้ เอาหยากทำไมมันใหญ่วะ โอ้ยมาหักอยู่ล่ะ
อืม ออกมาบัดนี้
โอ้ย เอ้ย
น้ำย่อยน้ำย่อย
โอ้ยน้ำหน่อยนะ โอ้ดึกกับไป แม่หนึ่งกับ ตึบๆอยู่ แม่บ่ใหญ่ก็ได้ น่าจะได้อีกเนาะไอ้นั่น
ได
เฮ็ดก็ออกอยู่เด้อครับพี่น้อง
้
เอาเด้อครับผู้ใดอยากกินน้ำหวาน อืมพอได้ไปเติมกันกับห้างอยู่นั่นห้างไหนห้างห้างคุณห้างใหญ่กว่าป่ะ
ตัวนี้มันโคนใหญ่โหดน้ำย่อยออก
อืม ไม่ใช่ไปหาเห็ดกับเฮ็ดคลิปหาเห็ดพี่น้องเบิ่งอยู่หรอก ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ครับ กดกระดิ่ง การแจ้งเตือน <laughs> อู้ยมาจับก็มาจับไม่ตายเว้ย
แม่มันสิบินตามมันเอาเอาออกไปไกลๆมัน
โอ้ยหักซะเนาะ แบกแม่งสีแล้ววะ นี่มาใส่แบกแม่งสี
ห้างผึ่งใหญ่เนาะ
วันฟ้าหน้าดำ
แม่มันจับไป ใหญ่ก่อนใหญ่ก่อน ใหญ่มันออกซะก่อนมันเมายา
มาเบิ่งอีก มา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 เบิ่งห้างนี่มาเบิ่งที่ห้างเอาแล้ว ไม่ได้เนี่ยสิมีอีกหลายอยู่แล้วนี่ นั่ง นั่งทำอุปกรณ์ไปจะนอนเลยครับจ้า <laughs> อันนี้เฮ็ดเฮ็ดผึ่ง นี่คือมัดดีทนะ
คนในมัดเกี่ยวไว้ซื่อๆได้นะ ไล่เขี้ยมันออกมันก็ได้แล้ว มันต้องมีอีกล่ะคือว่า
ครับโอ้ห้าง
มัน
ห้างแหลกว่าน้ำหวานใหญ่กว่า ว่าเขาจังไดนี่
ตัดออกหมดแล้วมัน โอ้ตัวนั้นเลยหัวน้ำหวานหลาย
แม่น
ตัดสั้นๆแล้ว
สิบ่หล่นบ่วะ
บ่น่านะ ตัดสั้นกว่านั้นอีกเออ
โอ้ยน้ำ
บ่แม่น
น้ำน้ำหวานคือขูลงสิ
แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้บ่แม่น
นั่น
ว่า
น้ำหวานขู มาขูให้ได้ปะ เดี๋ยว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 ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่น้อง